ข้าวโพดฝักอ่อนแบบเนี้ย เพื่อนๆดูนะครับผมเนี่ยนี่นะเราสามารถสร้าง passive income ได้นะที่เนี่ยถ้าท่านซื้อที่ดินกำแพงแสนเนี่ยนะครับผม <laughs> ก็มีเพื่อนๆนะครับก็ที่ผมขายถ้าได้ขายทั้งบ้านหรือว่าขายเป็นที่ดินเปล่าเนี่ยนะครับผมบางทีเขามีเงินมีทองใช่ไหมเขาก็ซื้อนะครับซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าเลยนะครับก็เป็นรายได้ของเรานะครับอย่างที่ดินเปล่าเงี้ยเพื่อนปล่อยเช่าเพื่อนๆก็มีแต่รับเงินอย่างเดียวนะครับผมเรามีเงินมีทองเราก็มีรายได้เข้านะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับเพราะว่าเนื้อที่มันไม่ได้เยอะใช่ไหมเพื่อน แต่ว่าเราน้อยเราก็มีเงินมีทองนะครับเข้ากระเป๋าเรา <laughs> อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ที่ดินก็ยังเป็นของเราอยู่ <laughs> นะครับผม นี่เดี๋ยวไปดูท้ายแปลงกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้าชมไลฟ์นะครับวันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนมากนะครับแถมมีลมด้วยนะครับผมพบกับผมจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับพบกันเป็นประจำนะครับพบกันเป็นประจำคุณมานี ติดคลองไหมติดครับผมคุณมานีนะครับผมติดคลองครับผม นะครับติดคลองเดี๋ยวผมพาไปดูคุณมานีเดี๋ยวด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงกล้องที่ผมพานไปเนี่ย นะครับผมจะเป็นคลองชลประทานนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของชลประทานนะครับผมเพื่อนนะครับน้ำของเราอ่ะ มีใช้ไม่ตลอดทั้งปี <laughs> ต้องบอกเลยนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับไม่ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่า น้ำเนี่ยน้ำชลประทานของเราเนี่ยจะปิดในช่วงเดือนปลายเดือนธันวาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวแล้วก็อ้อยนะครับแถวนี้เขาจะทำข้าวทำอ้อยกันเยอะนะครับผมแต่รอบๆเราตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เขาไม่ได้ทำอ้อยนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นข้าว